สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ฟิสิกส์ สสวท นะครับ เรื่องการเคลื่อนที่แนวโค้งข้อที่สองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะ ข้อนี้บอกว่าก้อนหินนะครับ ถูกยิงขึ้นจากพื้นดินด้วยความเร็ว ยี่สิบเก้าจุดสี่ เมตรต่อวินาที แนวเอียงทำมุม สามสิบ องศากับพื้นดิน จงหา อ่ะ ผมวาดรูปก่อน นี่นะครับ ยิงขึ้นแบบนี้ ทำมุมก็คือตรงนี้ อันนี้ก็พื้น โอเคนะครับ ความเร็วตอนแรกที่เขาให้คือตัว u ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ เมตรต่อวินาที ความเร็วและความสูงของก้อนหินที่จุดสูงสุด แสดงว่าก้อนหินจะขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตกเนาะ อ่ะ คำถามของเขาคือข้อกอไก่ ถามหา ที่จุดสูงสุดคือจุดนี้ โอเคไหม จุดสูงสุดถามหาความสูงกับความเร็ว ความเร็วที่จุดสูงสุดนะครับ ก็จะมีเฉพาะความเร็วในแนวแกน x โอเคปะ แกน y ไม่มีเนาะ เพราะว่า vy ตำแหน่งสูงสุดมีค่าเท่ากับศูนย์ เหลือแต่ vx vx ก็จะเท่ากับ ux เนาะ ดังนั้นความเร็วจะได้ vx มีค่าเท่ากับ u cos สามสิบ แสดงว่า u ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ cos สามสิบ ก็รูทสามส่วนสอง โอเคนะ ก็ขอกดเครื่องแป๊บหนึ่งได้ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า เมตรต่อวินาที อันนี้คือคำถามแรกนะครับ ต่อมาความสูงหา เอส วาย นะครับ เอส วาย คือตรงนี้ นี่เนาะ เท่าไหร่ไม่รู้ เราก็มาดูตัวแปรกันนะ จากตำแหน่งแรก เราก็แยกเวกเตอร์ นี่ก็เป็น ux ขึ้นนี่ก็เป็น uy นะ โอเคไหม ในการหา sy เราก็ต้องใช้ตัวแปรในแนวแกน y นะครับ ก็ vy เท่ากับ ศูนย์ uy ทิศขึ้น มีค่าเท่ากับ u sin สามสิบ โอเคไหม g ทิศลงนะครับ ใช้ เก้าจุดแปด นี่นะครับ อ่ะ ตัวแปรครบสี่ตัวแล้ว เราก็จะใช้สูตร v y กำลังสอง เท่ากับ uy กำลังสอง บวก สอง gsy นะครับ vy เป็นศูนย์ uy ก็จะได้เป็น u กำลังสอง sin กำลังสองของ สามสิบ บวกนะครับ ก็เป็นลบเนื่องจาก g ตรงข้ามกับ uy เนอะก็ลบ สอง แล้วก็ gsy ย้ายข้างแก้สมการจะได้เป็น sy เท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสอง สามสิบ หารด้วย สอง g ก็แทนค่านะครับ u กำลังสองก็เป็น ยี่สิบเก้าจุดสี่ ทั้งหมดกำลังสอง sin สามสิบ ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับกำลังสอง ส่วนด้วยสอง และคูณด้วย เก้าจุดแปด อ่า เดี๋ยวผมขอกดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จะได้ว่า ประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ คือคำตอบจุดสูงสุด อ่ะ อันนี้นะครับ เป็นคำถามข้อกอไก่ โอเคเนาะ ต่อมานะ ต่อมาผม ทำขอไข่ต่อ นะครับ อ่ะ อ่ะ ผมขอลบนะ ขอไข่ถาม เวลาในอากาศ โอเคนะครับ เวลาในอากาศก็คือโยนตรงนี้นะครับ ขึ้นไป ทำมุม สามสิบ องศา วัตถุก็จะลอยแล้วก็ตก ฝั่งนี้ อันนี้คือ เอส เอ็กซ์ นะครับ โยนตรงนี้ตกตรงนี้นะครับ เอส วาย เป็น ศูนย์ โอเคไหมครับ ก็แยกเวกเตอร์ก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น uy นี่ก็จะเป็น ux uy ก็จะเป็น u sin สามสิบ ux ก็จะเป็น u cos สามสิบ โอเคนะ เวลาในอากาศเราสนใจแกน y นะครับ เพราะว่าโยนตรงนี้ โอเคปะ ตกตรงนี้ พิจารณา แกน y นะครับ แกน y หรือว่าแนวดิ่งนะ ก็ sy เป็นศูนย์ uy ก็คือ u sin สามสิบ ทิศขึ้นนะครับ มี g นะครับ แทนด้วย เก้าจุดแปด ทิศลงนะครับ แล้วก็ t ไม่มี ก็จะใช้สูตร sy นะครับ เท่ากับ uyt บวกเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ gt กำลังสอง sy แทน ศูนย์ นะครับ uy ก็เป็น u sin นะครับ สามสิบ คูณด้วย t แล้วก็ลบตรงนี้นะครับ เพราะว่า uy กับ g ตรงข้ามกันนะ นะครับ ย้ายข้างนะครับ จะได้ t มีค่าเท่ากับ สอง u sin สามสิบ ส่วน g อ่ะ เราก็แทนค่า ได้เป็น สอง u คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ sin สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ผมแทน ศูนย์จุดห้า เนาะ ส่วนด้วย เก้าจุดแปด อ่ะ กดเครื่องแป๊บนะครับ ได้เวลานะครับในอากาศมีค่าเท่ากับ สาม วินาที โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมานะ เรามาดูข้อคอควายกัน คอควายก็เหมือนเอาข้อของขอไข่ไปทำเพิ่มนะครับ อ่ะ แบบนี้ เราได้เวลามาแล้วนะครับ ผมขอลบตรงนี้นะครับ เราใช้รูปเดิมเนาะ อันนี้เป็นข้อคอควาย คอควายถามหาว่าก้อนหินตกได้ระยะไกลเท่าไหร่ก็คือหา เอส เอ็กซ์ นะครับ เอส เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ ยู เอ็กซ์ นะครับ คูณ t ยู เอ็กซ์ ก็จะเป็น u cos สามสิบ นะครับ คูณด้วย t u ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ cos สามสิบ เป็น รูท สามส่วนสอง นะครับ t เป็น สาม แสดงว่า เอส เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ ขออนุญาตกดเครื่องนะครับ ได้ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดสี่ เมตรนะครับ อ่า อันนี้ ก็คือข้อคอควายนะครับ ต่อไปเป็น ข้ององูนะครับ ข้องงูบอกว่า จุดสูงสุดอยู่ห่างจากจุดตั้งต้นเป็นระยะเท่าไหร่ จุดสูงสุดแสดงว่า ตอนเราโยนนะครับ โยนตรงนี้เนาะ วัตถุก็ขึ้นอย่างนี้ อันนี้จุดสูงสุดนะครับ ถ้าเราพิจารณาในรูปของการกระจัดเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ เอส วาย ที่เราหามาได้ตอนแรกนะครับ คือ สิบเอ็ด เมตร ตรงนี้ก็ สิบเอ็ด เมตรนะครับ เอส เอ็กซ์ ที่เราหามาได้เมื่อกี้ คือ เจ็ดสิบหกจุดสี่ นะครับ แสดงว่าตรงนี้ถ้าตรงกลางครับ มันจะครึ่งหนึ่ง ก็จะเป็น เจ็ดสิบหกจุดสี่ หารสอง โอเคไหมครับ ก็จะได้ สามสิบแปด จุดสอง เมตร ตรงนี้ ดังนั้น การกระจัดนะครับ เพราะว่าเขาถามจุดสูงสุดอยู่ห่างจากจุดตั้งต้นเป็นการกระจัด ลากตรงนี้ครับ เป็นเส้นตรง โอเคไหม แสดงว่าเส้นสีเขียวเนี่ยครับ ผมจะแทนด้วยตัว d แล้วกันนะ d เท่ากับ square root สิบเอ็ด กำลังสอง บวก สามสิบแปดจุดสอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ ถอดเลยแล้วกันนะครับ ประมาณ สามสิบเก้าจุดแปด เมตรนะครับ คือคำตอบ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดข้อที่สองนะครับ